กราบสวัสดีชมท่านกันด้วยนะครับอยู่บ่อยๆกับทีม Melon Playground กันวิธีสามผม อ่ะ วันนี้ก็ตาม สัญญาผม ไม่รู้ว่าใช้สัญญาไปอ่ะ ก็แตงโมปะทะฟักทองครับผม <coughs> โทษทีเออดังไปหน่อย อ่ะ เดี๋ยว ต้องมีอาวุธด้วยครับผม ใช้หมัดเมามันไม่ได้โอเค แตงโมก็พิสตันนะ ฟักทองก็พิสตัน อ่ะ เอามันขยับไปนิดหน่อยครับผม <laughs> ขยับไปมากเลย โอเคครับผม ฟักทอง ถือปืน <laughs> ยืนเหยียบปืนตัวเองแล้ว แตงโมปลดก่อนนะผม โดยเล็งไปที่ เอ่อ คอมั้งฮะ ไม่มันเลยเนี่ย เออ นอนไปแล้ว นอนได้ไหมไปแล้วผม อ่านอนไม่โดน เออ เออ เพื่ออะไรวะนะ อ่ะอ่ะอ่ะ เทคไหม มาสปอนตัวใหม่มากัน อันนี้ผมแตงโมก็ดาบ ฟักทองสเปียร์ครับผมสเปียร์ตันรู้จักไหม คนเล่นสติ๊กบอลกันเลยสิจะเข้าใจ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดาบปาดไอ้นี่ ขยับเหมือนเดิม ขยับภาษาอะไรนะเออ เออโอเคครับผมอืม <coughs> แตงโม <laughs> ฟักทองเปิดก่อนนะผม อืม อ่ะแตงโมก็อืม เข้าคอกันเลยทีเดียว น่าจะตายแล้วด้วย เปรียบเทียบ โอเค สรุปฟักทองมันตายแล้ว โอ้ my god <laughs> ฟักทองมันตายแล้วตาถ้าตามันหลับนะ โอเค เป็นการต่อสู้ที่ ไม่ ไม่มันเลยอะ อ่ะ โอเคแล้วแล้วแตงโมแล้วก็ ตอนนี้ มือ มือ เฮ้ย ไม้มันเป็นอันตรายต่อ ตรงไหนวะเพื่อน ทำไมเองมือเจ็บ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นี่ไป อาแตงโมเป็นฝ่ายชนะผมรอรอบจริงนะครับผม แอะ เคลียร์ไว้ติ้งตามเคย Shut up อ่ะ เดี๋ยวไม่ใช่แตงโม ฟักทองเจ้าเดิมผม แต่เป็นฟักทองศูนย์ศูนย์สอง เจอกับข้าวโพด มา รู้สึกว่าตัวเอง รู้สึกว่า <laughs> พี่ผมกระโดดโลดเต้น <laughs> โอ้ my god อ่ะ ฟักทองก็ได้ผม คราวที่แล้วนี่ใช้หอกดิ ไม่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  อาสนข้าวโพดก็ เออ ลูกตุ้มน้ำฮะ อ่าแล้วก็ <laughs> ฟักทองไม่ดีรอฮะ ฆ่าศัตรูตัวเองตายเลย เงียบ <laughs> ตายนานมากดู อ่ะ เอาเข้าไป เต็มที่กับชีวิต โยนลงน้ำไปเลย โอเคได้ยินเสียงน้ำนุ่ม แอะ พี่ผมเป็นอะไรก็บอกฮู้ๆผม <laughs> เวลาลุกต้องเฮ้ <laughs> โอเคฟักทองชนะผมต่อรอบชิงเลย เลยมันมีสามรอบค่ะ และแล้วก็มาถึงรอบชิงครับผมแตงโมเจ้าเดิม วี เอส ฟักทองศูนย์ศูนย์สองฟักทอง มันต้องกลับมาแก้แค้น แตงโม ที่ฆ่าตัวศูนย์ศูนย์หนึ่งไปอ่ะ คราวนี้เราปืนบ้างครับผมแหม การต่อสู้มีปืนน้อยเกิน แตงโมก็ ลูกซอง ครับผม ส่วนอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> ส่วนฟักทองศูนย์ศูนย์สองก็โหดหน่อยผมแมชชีนกัน <laughs> อ่ะ เราก็จะสเต็ปเดิมครับผม <laughs> รู้สึกว่าจะลบกันสักสองคนเลยครับผม โอเค เดี๋ยวเราให้เขาลุกขึ้นนะผม ดีแพ้แรปเปอร์รีแพ้ตัวเอง ยิงชาร์จเกินผมลูกซองของเขา แต่ก็สร้างความรุนแรงมากเลย <laughs> จน สุดสุดสองตายไปเลยผม อ่า อ่ะ โยนลงน้ำไปเลย โอเค และแล้ว แตงโมก็ชนะ เย่ อ่ะ สดชื่นมากใช่ไหม <laughs> ทรมานเขาตอนท้าย อ้าว โคซาดา กลับมากับสองพี่น้องนี้กันบ้างครับผม อ่า โอเค นะ มา กันหัวแป๊บนึง ทำอะไรดีก็เหมือนเดิมผม แก้วที่มีหูจับ คราวนี้เพิ่มเป็น หกอัน รู้สึกของทางซ้ายนี่จะเอียงๆหน่อยนะผม นะเลื่อน เย้ ร่วงหมดเลย ฝั่งซ้ายชนะผม ก็เหมือนเดิมแล้ว ฝั่งขวาไม่ทัน อย่าลบโต๊ะไปเด้อ อ่ะ อืม หน้าปากแดงๆหน่อยเนาะ สังเกตยากมากเลย อ่า เพื่อน เอา snowman มาให้ เดี๋ยวมันก็อะไรเดี๋ยวเพื่อน <laughs> อะไรก็ไม่รู้ ลบหัวออกให้ด้วยครับผม <laughs> snowman สยบหัวคน <laughs> โอ้ตายแล้ว เอา ยูเพื่อนมันก่อนแป๊บหนึ่ง เอ่อ โอเค เป็นการฮิวที่รวดเร็วมากครับผม <laughs> มา แบบเก่า แต่คราวนี้จะมิกซ์กับขวดเบียร์ <laughs> อ่ะ อ้าว ผิดคนขอโทษ อ่ะมามามาเอาใหม่ มิกซ์กับขวดเบียร์ไอีกแล้ว ดีนะไม่ลงน้ำ <laughs> มิกซ์กับขวดเบียร์โอเค ของฉันล่ะ <laughs> เพื่อนแกจะตายแก โอเค เดี๋ยว delete อย่า delete โต๊ะโอเค เป็นแนวบ้านผม <laughs> อ่ะ แลกด้วยแผล โฆษณามาพอดี ถ้วยลอยได้เลยผม <laughs> จะบ้าตาย อ่ะ ลองเล่นกับกระแพงดูหน่อยครับผม โอ้ก้มกระแพงได้เว้ย <laughs> เขาแรกเป็นเรื่องของฝั่งซ้าย <laughs> เพื่อน เพื่อน เอ็กตาข้างนึกไง มาตายแล้ว อ้าว ชุบชีวิตสิครับ เดี๋ยวก่อน ไม่เสียแรง โอเค อ่ะ ก็มา โนฟันต่อครับผม เฮ้ยเพื่อนกินแตงโมอีกไหม ฉันอยากกินแตงโมอ่ะ triple แตงโมไปเลยเพื่อน เออ ถ้าจะให้เรียกหากันเลยก็ triple โมครับผม <laughs> triple โม <laughs> จะกินกันอีกไหมเนี่ย เราจะรับรองให้ แยกตากับตัวเอง <laughs> มันจะบ้าตายเขา โอเค งาม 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 อ่า ยิ้มกันแล้วใช่ไหม เล่นต่อ เวท ก็ตั้งได้นะ โอ้ จะล้มหมดเลย <laughs> ผมก็ไม่มีอะไรเล่น สองคน สองพี่น้องนี้ก็ไม่มีอะไรเล่นเหมือนกันนะผม อ่ะ เอ้ย ลงบนหัวหน่อยสิ ไม่สะทกสะท้าน สูงกันได้ล่ะ ไม่โดน โอ้ย รักกู นั่นนี่ล่ะ ก็ไม่สะทกสะท้าน เทคสอง คราวนี้อยู่บนหัวเลย อ้าวอ้าวอ้าวทัวทัว จะหาทำไมวะเนี่ย ดูหน้ามัน What the fuck โอ้ตายน้ำตาไหล โอ้ ตายแล้ว กลับมายืนแบบคนปกติ เออ สอง อ้าว บันไซ อ่ะ เหมือนเดิมฮะ เหมือนเดิม เหมือนเดิม ยิ่งกับไมเคิลแจ็คสัน โอเค อ่ะ เก้าอี้ เออ ทำงานเวอร์ซัสโตะ <laughs> เดี๋ยว เออ เก้า เก้าอี้ ตอนนี้บักแล้วผม เพื่อน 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 ระวัง เก้าอี้ โอเค ก็ ก็ต้องพอกันแค่นี้ก่อนไว้ไปต่อกันใหม่ในคลิปหน้าผมบาย สวัสดีครับ ตอนนี้เก้าอี้ใส่แล้วผม เก้าอี้ระเบิด อ้าว <laughs> โอเค ปิดคลิปนี้เลยก่อน